ตอนนี้นะคะไปไหนๆก็มักจะได้ยินคนพูดด้วยความหวังดีกับเรานะคะว่าการมีงานประจำเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีขั้นสุดแล้วล่ะค่ะดังนั้นต่อให้เกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็ควรจะกอดงานเอาไว้ให้แน่นมากที่สุดค่ะในวงเล็บก็คือกอดให้แน่นอย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็รุ่งอย่างยั่งยืนค่ะไม่ใช่เช้าชามเย็นชามนะคะแล้วก็รอโชควาสนาหรือไม่ก็เดินสายมูเพื่อให้รอดไปวันๆค่ะวันนี้นะคะก็เลยหยิบเล่มนี้มาฝากแฟนๆนักอ่านค่ะตัว ท็อปออฟฟิศ Workplace Survival Guide ค่ะเล่มนี้นะคะถือได้ว่าเป็นคู่มือเอาตัวรอดในออฟฟิศค่ะแล้วก็อัปเกรดให้คนทำงานเนี่ยขึ้นสู่ระดับท็อปได้ค่ะเล่มนี้นะคะผู้เขียนก็คือคุณอาดาจิยูยะค่ะซึ่งเป็นอดีตที่ปรึกษาที่เคยร่วมงานกับนักธุรกิจมากว่า หนึ่งหมื่น คนนะคะเขาจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงว่าห้าทักษะสำคัญที่เป็นสูตรลับของคนที่ทำงานเก่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะข้อแรกนะคะทักษะการลงมือทำทักษะนี้เขาบอกว่ามันเปรียบเสมือนอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตการทำงานเพราะคนทำงานเก่งก็คือคนที่ลงมือทำทันทีเท่านั้นค่ะข้อที่สองทักษะการตัดสินใจการตัดสินใจที่ดีเนี่ยมันสร้างได้จากการเรียนรู้เรื่องของการตีกรอบการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนคนทำงานเก่งเนี่ยจะมีหลักการตัดสินใจที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะข้อที่สามทักษะการสื่อสารการใช้คำพูดที่พลิกแพลงออกไปเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็ช่วยสร้างความแตกต่างให้กับผลลัพธ์แล้วล่ะค่ะข้อที่สี่ค่ะทักษะการคิดอย่างถี่ถ้วนเป็นทักษะที่คนทำงานเก่งจะปฏิบัติเป็นกิจวัตรเลยค่ะซึ่งทักษะเนี่ยนะคะมันจะช่วยสอนให้เราเนี่ยเข้าใจถึงแก่นแท้ของสิ่งต่างๆที่มันยิ่งใหญ่ค่ะข้อที่ห้าค่ะทักษะการสร้างแรงผลักดันทักษะนี้นะคะเหมือนเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังที่จะช่วยยกระดับชีวิตการทำงานของเราได้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือห้าทักษะของคนทำงานเก่งระดับท็อปตัวจริงค่ะซึ่งเขาบอกว่ามันมีไม่ค่อยมากนักหรอกแต่เราจะกลายเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะเล่มนี้นะคะเขาไม่ใช่แค่บอกให้เราทำแต่เขายังบอกแนวทางปฏิบัติที่มันใช้ได้จริงทั้งในการจัดการงานแล้วก็อารมณ์ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าตอนนี้นะคะเราจะตึงเครียดกับการทำงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานปริมาณงานที่ถาโถมเข้ามาหรือเจ้านายที่ไม่เข้าใจอยู่กันคนละขั้วคนละข้างอ่านเล่มนี้แล้วนะคะรับรองค่ะว่าความทุกข์ทรมานจะลดน้อยลงมากเพราะคำแนะนำในเล่มเนี่ยสามารถพลิกเกมชีวิตการทำงานของเราให้รอดอย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็รุ่งอย่างยั่งยืนได้ค่ะ